เปิดตัว Miss Universe Phra Nakhon Si Ayutthaya สองพันยี่สิบห้า ปลุกเสน่ห์แห่งแผ่นดินกรุงเก่า เปิดเวทีอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับ Miss Universe Phra Nakhon Si Ayutthaya Pageant สองพันยี่สิบห้า ภายใต้แนวคิด Timeless Elegance of Ayutthaya ซึ่งถ่ายทอดความงดงามอันเป็นอมตะของแผ่นดินอยุธยา ดินแดนอารยธรรมเก่าแก่ ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า ภายในงานได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ภาครัฐ ภาคเอกชนของชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ต่อเนื่องด้วยการเปิดตัวนางงามที่จะเข้าร่วมประกวด เดินโชว์และแนะนำตัวอย่างสง่างาม พร้อมด้วย สอง พี ดี สาวสวย คุณณภัทรลดา ดอกพวง หรือคุณละปุ๋ย และคุณศศิมา เทียมตรี หรือคุณลูกตาล ที่พร้อมด้านหลังผู้เข้าประกวดเต็มที่ เพื่อผ่าสายสะพายพระนครศรีอยุธยา โลดแล่นบนเวทีระดับชาติ ผู้ที่สนใจสามารถสมัครเข้าร่วมประกวดได้แล้ววันนี้ถึง สิบห้า มิถุนายน และชิงชัยในรอบตัดสินวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ เซ็นทรัลอยุธยา เพื่อเป็นตัวแทนคนใหม่ของจังหวัด
ค่ะ ก็วันนี้ก็เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ต่างคนต่างตื่นเต้นกันมากค่ะ มือใหม่ครั้งแรกนะคะ
ก็วันนี้ขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะ จากภาครัฐและก็ภาคเอกชนค่ะ วันนี้ก็จัดงานที่จังหวัดอยุธยานะคะ ที่ The Wonder Blue ค่ะ ก็เป็น destination ใหม่นะคะ ที่เราคิดว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆ ที่คนยังไม่ค่อยจะรู้จักค่ะ ก็อยากจะสนับสนุนท้องถิ่นนะคะ โดยโดยเอ่อเราสองคนนะคะ ก็อยากจะสนับสนุนการท่องเที่ยวนะคะ ร่วมกับภาครัฐและก็ภาคเอกชนค่ะ
คอนเซปต์ครั้งนี้นะคะจะเป็น Timeless Elegance of Ayutthaya ค่ะ คือสวยด้วยฉลาดด้วย แล้วก็ empower ให้อยุธยาค่ะ ยกระดับให้อยุธยาไม่ใช่เป็นภาพจำเก่าๆนะคะ ต้องควบคู่ไปกับสมัยใหม่ไปด้วยกันค่ะ
อยากให้พกความมั่นใจมาเยอะๆเนาะแล้วก็เตรียมตัวเองมาให้เต็มร้อยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะคะว่าเมื่อกี้คือ แปด ท่านเท่านั้นหลักจากจาก เอ่อตอนนี้ยังไม่ปิดรับสมัครด้วยนะคะ ก็อาจจะแบบคิดไว้ว่าน่าจะถึงแบบ ยี่สิบ คนเลย ใครที่พร้อมนะคะอกหักมาจากไหนนะคะ แม่แม่จะปลอบใจค่ะ
เดี๋ยวรับจบเองค่ะ ที่ตั้งใจตอนนี้ค่ะ เพราะว่ารอรอดามใจทุกคนค่ะ มาคว้ามงที่อยุธยานะคะ
ก็เปล่งประกายกันทุกคนนะคะ เห็นความ empowering ของทุกคน แล้วก็ความตั้งอกตั้งใจของทุกคนค่ะ ก็หวังว่าใครที่พร้อมนะคะ แล้วก็อยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราค่ะ ปุ๋ยกับลูกตาลก็พร้อมจะผลักดันทุกคนนะคะ ไปสู่เวทีใหญ่แล้วก็เวทีระดับโลกค่ะค่ะ ก็จะบอกว่าปีนี้ก็เป็นปีแรกเนาะจากการที่เราแบบเพิ่งเข้ามาทำในวงการนี้ค่ะ แต่ว่าโดยส่วนตัวคือปุ๋ยก็เป็นนางงามมาก่อน ทีนี้ก็จะเข้าใจค่ะ ในเบื้องหลังนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยออกหน้ากล้องแล้วตัวเองต้องรู้สึกยังไง แบกรับความกดดันยังไงนะคะ เราก็อยากจะดูแลนางงามของเราให้ดีที่สุดค่ะ ไม่ต้องแบบรู้สึกว่าบกพร่องหรือว่าจะมาเสียใจทีหลัง เพราะว่าการขึ้นเวทีใหญ่ครั้งเดียวครั้งเดียวของเขาในชีวิตเนี่ยที่จะเป็นภาพจำของเขาไปตลอดชีวิตอะคือปุ๋ยรู้แล้วว่าเขาจะต้องทำยังไงและพร้อมที่จะผลักดันไปสุดสุดๆเลยค่ะ
ค่ะสำหรับใครนะคะที่คิดว่า อยากมาลงประกวดไม่มีพี่เลี้ยงนะคะ ขอให้พกใจมาอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าปุ๋ยกับตานะคะ ยินดีจะช่วยน้องๆนะคะ ขับเคลื่อนน้องๆ แล้ว support น้องๆเต็มที่ค่ะ มาตัวเปล่าได้ค่ะ หน้าผมมาเดี๋ยว พี ดีช่วยขย่มให้ค่ะ
เออจะเรียกว่ายังไงดี เรียกว่าทีมหลังบ้านเราแน่นแล้วกันค่ะ พร้อมที่จะ support น้องๆทุกคนนะคะ ไม่ว่าเออจะไม่เคยประกวดมาเลย หรือว่าจะประกวดมาแล้ว แต่ว่ายังอยากได้มงอีก ยังอยากเอ่อต่อยอดความสำเร็จของตัวเองค่ะ จากเอ่อเข้าไปแล้ว top สิบ หรือ top ห้า top ยี่สิบ top เจ็ดสิบเจ็ด หรือว่ามาจากไหนก็แล้วแต่ค่ะ ปุ๋ยกับตาลก็พร้อมจะผลักดันให้ไปเอ่อสู่เวทีระดับประเทศให้ได้ค่ะ แล้วก็ไประดับโลกต่อไปค่ะ
ค่ะแล้ว ค่ะแล้วก็จุดแข็งอีกอย่างนะคะ คือเราโชคดีมากค่ะ ที่เวทีของเรานะคะ ได้รับการร่วมมือสนับสนุนจากทางสามภาคส่วนด้วยกันค่ะ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน แล้วก็ชุมชนนะคะ ก็คือไปด้วยกันค่ะ โครงการโตไปด้วยกันนะคะ
ตอนนี้นะคะอย่างที่แจ้งไปค่ะว่ายังไม่ได้ปิดรับสมัครอย่างเป็นทางการนะคะ ก็จะเปิดถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนค่ะ จริงๆ คืออยากจะเปิดแบบยาวๆไปเลยนะคะ แต่ว่าก็คนที่สมัครมาก่อนนะคะจะน้อยใจค่ะก็ปิดไว้แค่นี้ดีกว่าค่ะ ก็เรียนเชิญน้องๆนะคะ ทุกคนที่สนใจค่ะที่จะเข้าประกวดกับเรานะคะ ก็อย่างที่แจ้งไปค่ะว่าปุ๋ยกับตาลพร้อมที่จะดูแลทุกๆคนเป็นอย่างดีค่ะ ก็เรียนเชิญมาสมัครได้เลยค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
ค่ะก็เก็บตัวนะคะวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ส่วน final ก็จะเป็นวันที่ สิบสอง ที่เซ็นทรัลอยุธยาค่ะ